ผมเลิกติดเกมที ผมไม่อยากเล่นเกม แต่ก็หยุดเล่นไม่ได้อ้าวหายไปไหนแล้ว โอ้ จะไปยากอะไร จะไปยากอะไร มีงานประจำสักอย่างไหมครับ สร้างงานให้กับตัวเองสิครับ แล้วจะไปหมกมุ่นอยู่กับงานโน่นนะครับ เราก็ไม่ต้องมาหมกมุ่นกับเกม แปลว่ามีเวลาว่างเยอะใช่ไหมล่ะ แมนบอ นะ หางานใส่ตัว แล้วไปทำงานกัน ออกกำลังกายรูปแบบนั้นผมว่ามันก็โอเคนะ ดีแล้วเจตนาที่อยากจะไม่อยากจะไปจับมันกับเกณฑ์แต่ก็ห้ามไม่ได้ ทำไมจะห้ามไม่ได้เพียงแค่เข้าใจตัวเองนั่นเองนะครับ ใช่นะ ลองใคร่ครวญใหม่สิครับ แล้วจะรู้ว่าเฮ้ย มันไม่มีอะไรยุ่งยากในหมายของแค่นั้นไปติดมันได้ยังไงเกมนั่นนะครับ นะ ก็แปลว่าเราไม่รู้จักตัวเราเอง จึงทำให้ บรรยากาศหรือว่า acting ของเกม มันครอบงำเราใช่ไหมครับ จะขนาดนั้นเฉลอ จะถูกเสียงนั้นครอบงำเราเฉลอ ไม่นะ นะ ฟังเสียงให้ดีครับอย่าลืมเสียบหูฟังนะครับมันจะล้างหัว ล้างความจดจำในเกมนั้นหมดเลย โอเคไหมแล้วก็จะไม่คิดถึงมันอีกแล้วไปคิดถึงงานอะไรต่างๆนู่น โอเคไหมฟังเสียงดีๆนะครับ มันจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งแบบสุดขั้วโลกเลยนะ โอ้โหมันคนละฟีลลิ่งเลยประมาณนั้นนะถามว่าใช่ไหม คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ตัวคุณทั้งหมด โอเคนะครับจบข่าวครับผม